สวัสดีครับ ผมนายวัชรินทร์สารงาม ตำแหน่งนักจิตวิทยา ปฏิบัติงานอยู่ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชาย วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ฟื้นฟูงานกายภาพบำบัดว่ามีอะไรบ้าง งั้นเราไปรับชมกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าหน้าที่งานกายภาพบำบัดครับ ขอให้เจ้าหน้าที่แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมออนสิงหศิริ เจ้าหน้าที่กายภาพบำบัดค่ะ
ครับ ผมอยากทราบว่าการปฏิบัติหน้าที่นี้มีอะไรบ้างครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่นี้เราก็จะเป็นการฟื้นฟูพัฒนาทางด้านร่างกายเด็ก คือในส่วนนี้ที่ด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่เราใช้ในการฝึกเด็กนะคะ ฟื้นฟูเด็ก
ครับ
สิ่งที่เราทำคืออันดับแรกที่เราได้ฟื้นฟูเด็กก็คือจะเป็นการยืดคลายกล้ามเนื้อ
ครับ
เพราะเด็กมีอาการเกร็ง เมื่อเรายืดคลายกล้ามเนื้อเด็กเสร็จแล้ว ในเด็กที่มีพัฒนาขึ้นมาได้เราก็จะฝึกยืดคลายเสร็จแล้วก็จะฝึกการตะแคงลุกขึ้นนั่ง ก็คือตัวที่จะ
ครับ
ยืดกล้ามเนื้อขาเพื่อที่จะปรับการนั่งที่ให้มันสมดุลของเด็กนะคะ
ครับ อืม
เมื่อเรา สามารถยืดคลายกล้ามเนื้อขาที่ที่ให้เด็กได้นั่งในท่าปกติแล้ว เราก็จะฝึกให้เด็กคลาน ในการคลานคลานไปแล้วคลานเสร็จเราก็จะเป็นการฝึกการยืน การยืนขึ้น
ครับ
การยืนก็จะใช้ตัวราวที่จะใช้เกาะให้เด็กเกาะ
อืม
อันดับแรกเราก็จะให้เด็กตั้งขาข้างเดียวก่อน เพื่อที่จะเกาะไม้แล้วก็จะได้ยืดตัวขึ้นยืน แล้วก็จะจัดท่ายืนให้เด็กให้เป็นท่าที่ปกติที่สมบูรณ์ที่สุดที่เขาจะทำได้นะคะ
ครับ อืม ครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้ออุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีอะไรบ้าง
อุปสรรคเรามีเยอะสำหรับเด็กกลุ่มเด็กพิการนะคะคือสภาพความพิการของเด็กเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนจะหนักมาก กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะแข็งเกร็ง การใช้เวลาในการฟื้นฟูเนี่ยเด็กบางคนนี่ใช้เวลาแบบเป็นปี สองปี สามปีกว่าจะ
อืม
เพื่อที่จะพัฒนาได้ แต่บางคนก็คือศักยภาพ ในด้านร่างกายเขาด้วย แล้วก็ การพัฒนาเขามันก็จะต่างกัน คนก็จะฝึกไว
ครับ
แต่ที่สิ่งสิ่งที่เราฝึกมาก็คือเด็กคนนี้ก็เหมือนเหมือนจะเป็นดีที่สุดในกลุ่มของเรา ที่เราสามารถที่จะฝึกได้ทุกกระบวนการที่ได้ทำไว้นะคะ
อืม อุปสรรคก็เป็นเรื่องของความพิการนะครับ แล้วก็ศักยภาพของตัวเด็กด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ